มาแล้ว4x4 diff lock ล่างเต็ม จัดหนักไม่ได้แต่งไว้คุย แต่ลุยได้แน่นอนจัดไปสวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี แน่นอนนะครับ หลายคนที่อยากจะดูร่างเต็ม นั่นหมายความว่าคันที่ผมพูดและกล่าวถึงไว้ ว่าจะทำให้ครบหมดแล้วค่อยเอามาขายในราคา 599,000 บาทนะครับ หลังจากที่คนชมไลฟ์สดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการขายตัดตามสภาพ นะครับ เอาไปทำเอง แต่ผมเก็บไว้1คัน ก็คือคันนี้นะครับคันที่เอาง่ายๆคือคันที่สภาพดีที่สุด ไมล์น้อยที่สุด นะครับ ไปอัปเกรดไปทำให้ความเรียบร้อยนะครับ ของลงของเหลวยางเยิงอะไรต่างๆเนี่ยเก็บงานมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับกับ REVO 4x4 ที่ยก 4 นิ้วมานะครับพักพวกหลายคนก็ซื้อไปแล้วนะครับ ทั้งเอาไปทำเองตามสภาพเองและก็มาดูคันนี้ที่เป็นร่างเต็มที่เก็บงานมา ให้ครบหมดแล้วนะครับ ในราคานี้ไม่ได้ไปบวกอะไรเพิ่ม นะว่าแน่นอนนะครับชุดแต่งเองผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในหลายๆคลิปหลายๆคันนะครับ ก็แต่งมาประมาณ 200,000 กว่าบาท นะครับ แต่งประมาณ 200,000 กว่าบาท คือจัดหนักจัดเต็ม ไม่ได้ทำไว้คุยนะครับ เอาไปลุยใช้งานได้จริงนะครับ ลุยได้ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ซื้อเป็นไอเทมเก็บส่วนตัวหรือซื้อไปใช้ในไร่ในสวน หรือว่าซื้อไปเข้าขับเข้ากลุ่มออฟโรดนี่ก็สบายๆนะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งถามว่า 200,000 กว่าบาทแต่งอะไรมาบ้างนะครับ แต่งอะไรมาบ้าง ที่เห็นใหญ่ๆหล่อๆอย่างนี้นะครับกันชนหน้าของจังเกิลนะครับของพี่เปียกระยองทั้งเซตแหละนะครับไม่จะเป็นกันชนหน้านะครับไซส์เรียวกันชนหลังนะครับเซตนี้ทั้งเซตก็ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับ เพราะว่ากันชนหน้าก็น่าจะมี 22,000 นะครับกันชนหลังอีก 20,000 นะครับเป็น 44,000 แล้วก็ไซส์เรียวอีกประมาณ 18,000 นะครับ ไม่ใช่สิพูดแก้ไข 60,000 นะ 60,000 นะครับ 60,000 ไม่ใช่ 68,000 นะครับ 60,000 บาท อันนี้คือชุดแต่งที่ให้มาที่รู้กันก็คือที่แต่งรถพวกนี้แต่งให้แต่งสวยแต่งถึงเพราะว่ามันเป็นรถที่เอาไว้โชว์เอาไว้รับนักท่องเที่ยว นะครับ ที่ หน้าเมืองซาฟารีนะครับหลายคนที่ติดตามรถเซตนี้น่าจะทราบกันดี แต่ว่า มีช่วงหนึ่งที่เอาไปช่วยภารกิจของจังหวัดอุบลราชธานีก็เลยยังไม่ได้เอามาลงขายนะครับหลังนี้ก็เอาไปเก็บงานมาคันนี้คือว่าเป็น เอาไว้โชว์ตอนท้ายๆแล้วนะครับเอาไปได้โชว์ตอนท้ายๆนะครับแล้วก็มี winch นะครับ winch บอร์ด M8000 winch ตัวนี้ก็จะมีประมาณ M8000 ก็จะประมาณ 30,000 นะครับ 30,000 ตัวนี้นะสำหรับ winch แล้วก็มี lift jack นะครับนะ ลิฟแจ็คก็ต้องใช้ลิฟแจ็คแหละนะเพราะมันยก4นิ้ว <laughs> แม่แรงทั่วไปไม่สามารถช่วยได้นะลิฟแจ็คก็จะมี 4,500 ถึง 5,000 นะครับ แล้วก็ยกนะครับของยูนิคอนมานะครับยูนิคอน Gen 3มานะครับที่ PT 4x4 ยูนิคอนกาญจนบุรีนะครับอู่ของพี่ป๊อตยกมาก็ เฉพาะชุดยก4นิ้ว 45,000 บาทนะครับแล้วก็โช้คของ Profender นะ Profender ก็ เท่าไหร่ประมาณ Profender อยู่ประมาณ 25,000 นะครับ 25,000 แล้วก็ที่ผมบอกไปว่าในราคา 599เนี่ยผมเปลี่ยนยางให้ใหม่หมด นะครับเปลี่ยนยางให้นะครับ Big Horn Maxxis นะครับกระทะ ออฟโรดนะครับรวมเซตนี้อยู่ประมาณ 32,500 บาทนะครับรวมแม็กรวมล้อกระทะรวมยาง คือเปลี่ยนใหม่นะครับใหม่เลยนะ ใหม่เลยนะครับตามที่รับปากไว้ในคลิปก่อนๆเลยว่าถ้าซื้อราคานี้คือ เต็ม steam ไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเอาไปใช้เอาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นของลงของเหลวน้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับเกียร์ฟงเกียร์ฝากเกียร์โฟ อันนี้คือจัดเซตใหญ่ให้เต็มๆนะครับจัดเซตให้เต็มๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับยกเว้นไฟอันนั้นซื้อมาใช้ส่วนตัวนะครับหรือใครสนใจไฟสปอร์ตไลท์ไอรอนแมนตัวนี้น่าจะ10,000 กว่าวัตต์นะครับอันนี้ถ้าใครอยากจะซื้อเพิ่มก็ผมมีขายนะครับตั้งแต่ตัวละ 9,000 14,000 15,000 ถึง 20,000 กว่าบาทนะครับถ้าใครสนใจไฟสปอร์ตไลท์นะครับเดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่บอกในคลิปว่าไม่ให้อะไรประมาณนี้อีกนะครับถ้าใครจะซื้อเพิ่มมีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่ม accessory เยอะแยะนะครับสำหรับ4x4 ถ้าเป็นของมงคลเองก็จะเป็นของ Iron Man นะครับหรือว่า ARB ก็อยู่ในเครือที่ขายพร้อมๆกัน นะครับนี่กันชนหลังที่พูดถึงไปแล้วนะครับ อันนี้ต่อท่อนะครับ ต่อท่อมาพร้อมลุยนะครับที่ผมบอกก็คือสถานการณ์แบบนี้นะครับสถานการณ์แบบนี้ ต้องว่าเหมาะมากนะครับเหมาะมากไม่ได้สูงจนเทอะทะเกินไปนะครับ4นิ้วยาง33นี่คือถือว่าใช้ได้ นะใช้ได้เลย ไม่ได้แบบว่า สูงจนแบบขับไม่ได้หรือว่าแต่งไว้โชว์อย่างเดียวอันนี้คือในยามวิกฤตเองเนี่ยนะครับไม่โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝน เข้าพื้นที่ที่อาจจะมีน้ำท่วมถึง นะครับหรือว่าภารกิจช่วยเหลือหรือว่าภารกิจจิตอาสาอะไรแล้วแต่ใครซื้อไปหล่อๆก็ช่วยกันได้เยอะเหมือนกันนะเข้าไร่เข้าสวนวิ่ง ในนาอะไรพวกนี้ใช้งานได้จริงมีลูกค้าซื้อไปหลายคนก็เอาไปใช้งานได้จริงแต่ว่ารถพวกนี้เขาแต่งมาเขายังไม่ได้ลุยเท่าไหร่นะครับอย่างที่รู้กันก็คือมันเป็นรถที่ รับนักท่องเที่ยวในเกาะนะครับดูสภาพช่วงลงช่วงล่างเนี่ยคือ ยัง สดอยู่ยังสดอยู่ไม่ถึงขั้นว่าไปลุยจนถึงสนิมเขอะอะไรพวกนี้ไม่มี นะแล้วก็อ้อมมาดูที่ นะครับเลขไมล์ นะครับก่อนที่จะเปิดดูห้องเครื่องนะครับเพราะว่าเปิดสุดท้ายเพราะว่ามันหนัก <laughs> มันหนักแล้วมันสูงนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะเป็นรถตอนเดียวนะครับเพื่อความสะอาดนะครับเพื่อความสะอาดจะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วเนี่ยคันนี้ไมล์อยู่ 60,000 โล 67,765 กิโลเมตรนี่แหละคือ item ที่เก็บไว้มาปล่อย teaser เป็นตัวเต็มตัวสุดท้ายเพราะว่า เอาคันที่สวยที่สุดนะสดสุดในรุ่นที่ได้มา 10-20 คันเนี่ยคันนี้คือสดสุด 60,000 โล 599,000 บาทนะครับสำหรับ 2.8 นะ 2.8 4x4 diff lock ไปดูที่ห้องเครื่องนะครับบล็อกเครื่อง 2008 ดีเซลเทอร์โบตัวนี้ หรือว่าเป็นเครื่อง 1JD นะครับ 1GD 1GD FGV เครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูง นะ 2,755 ซีซี 177 แรงม้านี่เพียงพอแน่นอนนะครับ นะก็ ต่อท่อต่อ snorkel มา snorkel ก็ของซาฟารีก็หมื่น นะครับ 12,500 บาทนะครับ เพราะมีติดตั้งที่มงคลก็มีขายนะครับ นี่ไปดูตัวนี้โมเดลเป็นโมเดลปี 2017 นะครับ 2017 หรือว่าปี 2560 นั่นเองนะครับปี 60 นั่นเอง เพียงพอนะครับเพียงพอแล้วสำหรับ แรงม้าแรงบิดนะครับที่ให้มานะครับกับเครื่องยนต์ 2008 ดีเซลเทอร์โบนี่ก็ ไม่ถึงกันว่าลากมาก นะครับหลายคนจะตกใจว่าถ้ามันแต่งเยอะขนาดนี้กำลังมันพอหรือเปล่าผมว่ารถทุกวันนี้นะครับทำ แต่ว่าเหมือนทำแบบ ไม่ได้ใช้เต็มกำลังเท่าไหร่หรอกแต่ทำเพื่อแบบบางทีมัน คู่แข่งในตลาดด้วยนะครับอย่างรีโวเองเนี่ย บล็อกนี้เนี่ย177แรงม้าเนี่ยถือว่าสุดๆแล้วนะทุกวันนี้มัน204นะ <laughs> top up แรงม้าขึ้นมาอีกนะครับแรงบิดนี่ซัดไป500 500นะทุกวันนะครับ <laughs> ถ้าเราว่า400 450นี่ก็เพียงพอแล้วนะครับเจอของทุกวันนี้ยิ่งหนักไปกันใหญ่นะครับแต่เท่านี้เพียงพอแน่นอนนะครับรถสภาพนี่คือต้องบอกว่าสวยเดิม นะครับโครงสร้างนี่สวยเดิมรับประกันให้น็อตไม่มีขยับสักตัว นะครับเป็นรถออฟโรดที่ แต่งมานะครับแต่งมาพอดีเป็นอย่างที่ว่ากันนะสถานการณ์ท่องเที่ยวบางที มัน ก็ตามกระแสโรคระบาดนะครับอย่างโควิด -19 เองก็กระทบ ภาระในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ก็การซื้อขายแลกเปลี่ยนกลุ่มออฟโรดกลุ่มรถโชว์อะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแสดงว่าคันนี้ใครได้ไปต้องว่าสุดมากนะครับสุดมากทั้งสภาพที่สดนะครับของแต่งที่ครบนะครับเก็บงานให้พร้อมใช้แม็กยางเยิงของใหม่นะครับล้อแม็กหรือล้อกระทะออฟโรดเดี๋ยวจะมาหาว่า <laughs> พูดไม่ตรงปกอีกนะครับกระทะออฟโรดยางใหม่นะครับยาง33พอดีเลยนะครับพอดิบพอดีกับชุดยก4นิ้วนะครับไม่เทอะทะเกินจนเกินไปพร้อมใช้งานในราคา 599,000 บาทนะครับสดได้ผ่อนได้นะครับสดได้ผ่อนได้ถ้าผ่อนเนี่ยรุ่นนี้นะครับด้วยความที่เป็นออฟโรดเองเนี่ยนะครับทุกวันที่เป็นออฟโรดจัดได้อยู่ 370,000 บาทนะครับดาวอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับผ่อนแล้วแต่ผ่อนนะครับ4 ปี 5 ปีว่ากันไป นะครับแล้วก็เป็นรถนะครับรย3นะครับรย3จัดซื้อขายโอนได้ปกตินะสำหรับหลายคนที่เป็นห่วงว่าจะมีปัญหาเรื่องการโอนหรือเปล่านะครับ จัดเลย3ซื้อขายได้ปกตินะครับในหน้า 18 ลงชุดยกให้เรียบร้อย นะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับขับบนท้องถนนแบบ on-road ปกติได้นะครับขับแบบ on-road off-road แบบลุยๆได้นะครับนะต่อภาษีตรวจสภาพผ่านได้ปกติทุกอย่างสำหรับคนที่เป็นห่วงในเรื่องนั้นนะครับเพราะผมขายไปหลายคันแล้ว แต่คันนี้ต้องบอกว่าใครได้ไปสดแล้วสุดๆนะครับต้องบอกว่าช้าไม่ทันนี่คือร่างเต็มที่ผมเคยพูดไว้ในไลฟ์สดแต่ยังไม่เคยเอามาโชว์นะครับสำหรับคันนี้ ยังไม่เคยเอามาโชว์แน่นอนก็ฝากไว้อีก1คันสำหรับตอนเดียว 4x4 นะครับ 2.8 4x4 ปี 2017 นะครับแต่งมา 200,000 กว่าบาทนะใครอยากจะได้สนใจโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนรถใหม่แค่ 67,000 โล 0997591779 นะครับมีแค่คันเดียว มีแค่คันเดียวที่สดๆแล้วก็ทำครบแบบนี้นะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สาขาใหญ่สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะครับโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน add ไลน์มาสอบถามข้อมูลก่อนนะครับซื้อสด 599 นะครับซื้อผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ 370,000นะครับต้องเผื่อเงินดาวไว้บ้างนะสำหรับรถกลุ่มออฟโรดนะครับหลายคนที่สอบถามเข้ามาผมพูดให้ข้อมูลเบื้องต้นไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ส.ศักดาก็ต้องขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับในกลุ่มรถ 4x4 รถกลุ่มออฟโรดนะครับแล้วก็ติดตามรถกลุ่มอื่นๆที่เรารีวิวในช่องรถมือ2มงคลเซ็นเตอร์ขอบคุณ 150,000 subscribe และก็ 20 กว่าล้านวิวที่ติดตามเรามาในช่อง YouTube กว่า 2 ปีเต็มนะครับกว่า 2 ปีเต็มที่เราทำช่องมานะครับอาจจะมีนะครับถูกบ้างผิดบ้างในชุดของข้อมูลนะครับก็ฝาก FC แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ฝากไลค์ subscribe และกดแชร์สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วท่านจะไม่พลาดโดยเฉพาะรถกลุ่มออฟรถรถกลุ่ม 4x4 ที่ทำถึงๆนะครับขายถึงๆแบบนี้นะครับและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ